ครับสำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของเต้ารับนะครับเต้ารับเนี่ย บ้านทั่วๆไปเนี่ย เวลามีช่างมาติดตั้งให้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ เต้ารับแบบนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มีลายมีนิวตรอนแล้วก็ มี ground เห็นไหมฮะสังเกตนะครับว่า ground เนี่ยมันจะหันไปด้านนู้น นะหันไปด้านเสาเนี่ยนะฮะ ทั้งสองอันเลย คราวนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานจริงเนี่ย ในกรณีที่หัวปลั๊กของเราเนี่ยมันเป็นแบบมี ground ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยพอมันมี ground ปั๊บเนี่ยหัวมันจะใหญ่ แล้วบางตัวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะงอแบบนี้ นะฮะ ตัวอย่างแบบนี้นะครับเห็นไหม หัวมันจะโตๆอันนี้ดีกว่าอันนี้มี ground เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะมี3ขาหัวมันก็จะโตโตกว่าปกติเห็นไหมฮะ เวลาเสียบเนี่ยสมมุติเราเสียบตัวนี้1ตัว นะครับ ตัวนี้จะเสียบไม่ได้ละเพราะหัวมันคับกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนี่นะครับเวลาเราจะเสียบเนี่ย มันจะเสียบไม่ได้ละ เพราะว่ามันติด หางสายตัวนี้ที่มันงอมาถึงจะเสียบเต้านี้เต้านี้ก็เสียบไม่ได้อยู่ดีเพราะมันเกยกัน เห็นไหมฮะติดสายตัวนี้เห็นไหมฮะเนี่ย ติดสายเห็นไหมฮะ คราวนี้เนี่ยเราจะแก้ไขปัญหา เจ้าตัวนี้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ เดี๋ยวเราไปดู อุปกรณ์ที่เราต้องใช้กันก่อนว่าเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับไปดูกัน โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเรื่องอุปกรณ์กันก่อนว่าเราจะมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ ในการที่จะแก้ไขเรื่องเต้ารับที่มัน มีลักษณะแบบในคลิปเมื่อกี้นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูกันนะครับอันนี้เป็นเต้ารับแบบเมื่อกี้อันนี้ผมเอามาดูเป็นตัวอย่างนะเก่าไปนิดนึงนะเน่าไปนิดนึงดำปิดปือ ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแค่เอามาเป็นตัวอย่าง ลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะเพราะงั้นเนี่ย วิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือเราใช้ตัวเขาเรียกว่า universal ตัวนี้ก็คือเป็นการต่อพ่วงอีกทีหนึ่งนะครับ มีขายตามร้าน20 บาทนะครับแล้วก็ร้านสะดวกซื้อก็น่าจะมีขายนะครับหลายๆที่นะครับ วิธีการก็คือเราใส่ปลั๊ก1ตัวถูกไหมฮะ แล้วก็ใช้ตัวนี้พ่วงขึ้นมา มันจะสูงพ้นกันนะครับแล้วก็เสียบตัวนี้ได้1ตัว คราวนี้เนี่ยข้อเสียของเจ้า Universal เนี่ย ผมบอกตรงเลยนะครับก็คือว่ามันทำมาค่อนข้างก้องแก๊งนะครับก็คือ ไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่มอก.อะไรก็ไม่มีนะครับแต่ที่ยี่ห้อดีๆก็อาจจะมีนะ ซึ่งแบบนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจาก เวลาเราใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟสูงๆนะครับอย่างเช่น ตู้อบไมโครเวฟนะครับ ตู้เย็นกาน้ำร้อนอันนี้ใช้กำลังไฟสูงมาก ปลั๊กพวกนี้จะไม่ทนนะฮะ อาจทำให้เกิด การ ไหม้ ของตัวปลั๊กนี้ได้นะฮะอันนี้ผมไม่แนะนำแต่ถ้าชั่วคราวได้นะฮะไปใช้กับไฟที่มีกำลังอ่อนๆได้นะครับอย่างเช่นพัดลม หรือว่าจะเป็นปลั๊กที่ใช้กับเสียบกับแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ใช้ได้นะฮะอันนี้เป็นทางออกที่ง่ายที่สุดแต่ไม่แนะนำให้ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกระแสวัตต์สูงๆนะครับคราวนี้ ทำไงกันต่อ ทางออกอีกหนึ่งทางก็คือเปลี่ยนเจ้าเต้ารับตัวนี้นะครับเฉพาะตัวนี้นะครับเฉพาะตัวนี้นะ ก็จะเป็นตัวนี้ นะฮะเอ้ยต่างกันไงวะแม่งก็3รูเหมือนกัน ที่แตกต่างคือช่องที่เป็น ที่เสียบกับที่เป็นสายกราวนะครับมันจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมฮะ ด้านบนหรือด้านล่างนั่นแหละ แต่ของเก่า แวบเห็นไหมฮะมันจะชี้ไปทางนี้ทั้งคู่เลยเห็นไหมฮะแต่อันนี้มันจะอยู่ ด้านล่างหรือด้านบนเวลาเราใส่เห็นไหมฮะเพราะงั้นเวลาเราเสียบ ตัวหางสายเนี่ยมันก็จะตกลงมาด้านล่างนี้ ตกมาด้านล่างนี้ ทำให้เราเสียบได้ทั้งสองเต้ารับนี้เลย กาวคู่อันนี้เขาเรียกว่าเต้ารับกาวคู่นะครับเสียบแบบแนวดิ่งนะฮะใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับกดซื้อได้เลยนะครับตัวหนึ่ง40 บาท40 นิดๆนะครับไม่รวมค่าส่งนะฮะ ซื้อกันได้เลย แถม ความดีงามของเจ้านี้คือมีใบรับประกันด้วยนะครับ มีใบรับประกันสินค้าด้วย อันนี้ผมหามาให้นะร้านดีๆแบบนี้ ซื้อกันได้เลยนะครับคราวนี้ เปลี่ยนไงอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไป เปลี่ยนเจ้าเต้ารับตัวนี้นะครับกับหน้ากากเดิมหรือถ้าเกิดสมมติว่าของคุณเป็นรุ่นเก่าแบบนี้นะฮะตัวนี้มันจะใหญ่กว่าเราก็อาจจะต้องซื้อหน้ากากด้วยนะครับหน้ากากเฉพาะตัวนี้นี่ เนี่ยตัวเนี้ย ทั้งชุดเลยนะครับเขาจะขายเป็นชุดพร้อมฝาปิดนะครับเราก็ซื้อชุดนี้มาอีกชุดหนึ่งนะฮะ ก็ใส่แทนเข้าไปแล้วเดี๋ยววิธีการต่อ กับปลั๊กตัวเก่าทำยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับซึ่งจริงๆแล้ววิธีการต่อเต้ารับเนี่ยเปลี่ยนเต้ารับเนี่ยผมได้ ทำคลิปไว้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะฮะประมาณ2ปีแล้วทำไว้แล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน เครื่องมือช่างที่จะต้องใช้นะครับมีอย่างแรกนะ อะไรเอ่ย test lamp นะครับหรือไขควงวัดไฟนะครับ ไขควงวัดไฟเนี่ยมันจะมี2อย่างนะเป็นปลายแหลมแหลม แหลมๆเลยนะเหมือนเข็มเลย1อย่างและอีกอย่างก็จะเป็นปลายหัวแบนแบบนี้นะครับ ให้เราใช้ปลายหัวแบนแบบนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้การไข หรือการแงะอะไรออกมาใช้ตัวนี้จะดีกว่านะครับ แล้วก็ไขควงนะครับไขควงแฉกนะครับแล้วเดี๋ยวตอนแกะฝาเนี่ยเราจะต้องไข สกรูออกนะครับ2ตัวนะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ใช้ไขควงเพราะมันเปลืองแรงถ้าใครมีสว่านแบต ก็ใช้สว่านแบตง่ายดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการเปลี่ยนกัน ก่อนที่เราจะทำงานไฟฟ้านะครับถ้าใครไม่มีประสบการณ์หรือจะมีประสบการณ์ก็แล้วแต่ผมแนะนำให้ไปปิดเบรกเกอร์ที่ main ไฟก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ Safety first นะครับ ขั้นแรกเราแกะฝานะครับ ครับแกะฝา ออกมานะฮะ ไขสกรูออก2ตัวนะครับ ไขเลย เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บ้านรุ่นเก่านะครับมันก็จะไม่มีสายกราวนะครับมันจะมีแค่2สายก็คือไลน์กับนิวตรอนนะครับ โอเคในเมื่อเราปิดเบรกเกอร์ main ไฟเรียบร้อยแล้วก็แกะสายไฟ2เส้นนี้ออกมา วิธีการแกะนะครับมันจะมี2อย่างนะฮะให้สังเกตบางยี่ห้อจะเป็นแบบขันสกรูนะครับแล้วก็ใช้ไขควงขันสกรูออกแล้วก็ดึงสายออกมาแต่อันนี้มันจะเป็นแบบ คลิกล็อกนะครับเวลาเราเสียบเข้าไปมันก็จะเป็นล็อกอยู่ข้างในอันนี้มันจะมีสลักตรงนี้นะครับ อยู่ข้างในเนี่ยเราก็ใช้ปลายไขควงเนี่ยออกมา แล้วก็เอาสายไฟนี้ออกมาทั้ง2เส้นนะครับเมื่อเรา ทำการ ถอดเจ้าตัวเก่านี้ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ให้ใช้ test lamp เนี่ยเช็คสายไฟอีกทีหนึ่งว่ามีไฟไหมนะครับ ถ้ามีไฟต้องเช็คก่อนนะเพราะว่าเราปิดเบรก main breaker ไปแล้วทำไมถึงมีไฟแต่ส่วนใหญ่จะไม่มีไฟนะครับโอเคคราวนี้วิธีการเปลี่ยนเราก็แกะออกมานะครับ เสร็จปั๊บนะครับอันเนี้ย ให้เราทำการใช้ ไขควงวัดไฟนะครับแงะเจ้าตัว เต้ารับเก่าออกมานะฮะ มันจะมีร่องให้เราแกะ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มีร่องให้เราแกะแล้วก็งัดออกมา เนี่ยอันนี้ตัวกลับ ตัวใหม่นะครับ ให้เราดูที่สัญลักษณ์ไม่ทราบว่าจะเห็นไหมนะมันจะมี L มี N พวกเนี้ย ก็ เวลาเราจะเสียบปลั๊กเนี่ยอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะถ้าเกิดเราเอา ตัวอักษรคว่ำลง ไม่ได้เห็นไหมฮะเพราะว่าเวลาเสียบก็ต้องเสียบอย่างนี้เพราะงั้นก็ตามตัวอักษรครับ L N L N เวลาเสียบสายมันจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะมันก็จะง่ายต่อการใช้งาน นะครับอันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยตัวหน้ากากตัวนี้เขาจะมีอักษรให้ว่าจะตัวไหนขึ้นเห็นไหมครับคำว่า up เห็นไหมเอ่ย up up เห็นไหมฮะเราก็ใส่เข้าไปจากด้านหลัง ดันเข้าไปให้มันเข้าล็อกแค่นี้เองครับจบแล้ว พร้อมเปลี่ยนนะครับเรามาดูกันเมื่อกี้นี้ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นแบบคลิกล็อกใช่ไหมฮะพอเราเสียบสายเข้าไปปั๊บมันก็จะเป็นกิ๊บล็อกอยู่ข้างในเลยนะฮะก็จะแน่นเลยแต่ตัวเนี้ยตัวใหม่เนี่ย เห็นไหมสินค้ามีคุณภาพนะครับมีมอก.ด้วยเห็นไหม เวลาซื้ออุปกรณ์ที่มาเปลี่ยนที่บ้านต้องมีมอก.นะครับ เพราะว่าถือว่าผ่านมาตรฐานนะฮะแต่ตัวนี้เห็นไหมฮะเป็นแบบไหนเป็นแบบไขสกรู แล้วก็ไขสกรูออกมาครับ สังเกตนะฮะ L ตัว L นี่คือ line นะครับ line ก็คือเส้นที่มีไฟฟ้านะครับ วิธีเช็คก็ จริงๆแล้วจะต้องเปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ ไขควงวัดไฟนะครับเช็ค neutral จะไม่มีไฟเห็นไหมฮะไม่มีแสงไฟเอาตรงนี้มันจะเป็นโลหะเอานิ้วเราสัมผัส เห็นไหมฮะไม่มีไฟแต่ตัวนี้เป็นสายลายปุ๊บเห็นไหมฮะมีไฟขึ้นเห็นไหมฮะ เห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นไหม แต่ตัวนี้ไม่มี อันนี้เป็นสาย neutral สีดำเป็นสายลายโอเค L ก็คือลายนะครับ N อยู่ไหน N อยู่ข้างบนก็คือ neutral นะครับส่วนตรงนี้คืออะไรใครมีสายที่เป็นสีเขียวหรือเขียวคาดเหลืองอันนี้จะเป็นสาย ground ให้เราเอาสาย ground ใส่ไปในนี้นะครับโอเคแต่ผมไม่มีสาย ground ก็ใส่แค่ L กับ N นะครับ สังเกตนะครับใครที่ไม่เคยทำนะเห็นไหมเวลาเราขันสกรูเนี่ยข้างในมันจะเป็นตัวบีบเห็นไหมฮะอันนี้เราคลายมันก็จะออก พอเราหมุนเข้าหมุนขวานะครับมันก็จะเป็น เหล็กข้างในที่จะมางับกันนะครับสองอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลายออกมา คลายออกมา โอเคไม่ต้องเอาออกมาหมดนะครับเอาแค่รูเนี้ย เรามองเข้าไปในรูเนี่ยโลหะมันแยกออกจากกันพอที่จะใส่สายไฟได้ก็พอนะครับ ไลน์ก็คือตัวนี้มีไฟนะครับเราใส่เข้าตัว L ชึบนะครับขันน็อตขันสกรูเข้า แนะนำอีกอย่างนะครับไขควงที่ใช้นะครับ ก้นจะต้องไม่มีโลหะ เห็นไหมฮะ ก้นจะต้องไม่มีโลหะเพราะเวลาเราขันเข้าไปแล้วเราจับอย่างเงี้ยข้างหลังเป็นโลหะดูดนะครับยกเว้น test lamp มีได้ไม่เป็นไรไม่ดูดเพียงแต่ว่ามันจะมีไฟขึ้นให้โชว์ให้เราเห็นเฉยๆนะ เตือนไว้นะโอเคต่อไป N สาย N เราก็ใส่สาย N เข้าไป นิวตรอนใส่เข้าไป ขันสกรูให้แน่น ต้องแน่นนะครับขันให้แน่นเลย ป้องกันการ spark ของไฟนะครับ ตอนที่ผมบอกไปใครมีสายกาวเส้นเขียวๆหรือเขียวคาดเหลืองก็มาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้นะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ สัญลักษณ์คล้ายๆกับเสาอากาศทีวี เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป ดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปเลยแค่นี้นะครับแล้วก็ขันสกรู2ตัว ตอนที่เราขันสกรูครับอย่าลืมนะครับว่า ให้ดูที่อักษรดีๆ L N แล้วก็ up up ตรงนี้ขึ้นบนก็คือตรงนี้ต้องอยู่ข้างบนนะครับตรง up เนี่ย เวลาเรา ขันสกรูเนี่ยเข้าไปเนี่ยโดยที่เราใช้สว่านแบตเนี่ยมันจะแรงถูกไหมฮะถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับให้ถูกต้องเนี่ย หรือถ้าเกิดใครใช้ตัวไขควงเนี่ยก็อย่าไข ให้มันสุดเบอร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ ตรงเนี้ยมันจะมี เงี่ยงออกมา2อันนะครับเพื่อที่จะรองรับตัวหัวสกรูตัวนี้ถ้าเราไขแน่นไปตรงนี้จะฉีกขาดแล้วเดี๋ยวต่อไปเวลาเราเสียบเข้าเสียบออกเนี่ยมันจะหลุดนะครับจะต้องซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่เลยนะเอาแค่ตึงมือพอครับ จบนะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็ไปเปิดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับพอเปิดแล้วปั๊บเนี่ยเราก็มาเช็คไฟกัน อันนี้ L นะครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะอันนี้ L เสียบเข้าไปต้องมีไฟนะครับไฟที่ test lamp ต้องขึ้น เห็นไหมเอ่ย ผมเข้าไปข้างใน เห็นไหมมีไฟขึ้นเห็นไหมฮะสีส้มๆนะ N ตรงนี้เป็น N จะต้องไม่มีไฟ ไม่มีไฟเห็นไหมฮะ กราวก็ต้องไม่มีไฟใครที่ใส่สายกราวต้องไม่มีไฟถ้ามีไฟแสดงว่าต่อผิดนะครับอันนี้ก็เช่นกัน L ต้องมีไฟเห็นไหมฮะไฟขึ้นละ N ต้องไม่มีไฟ กราวต้องไม่มีไฟ โอเคถือว่าจบ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาเทสเสียบ ปลั๊กกัน อันที่แล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ ไอ้รูที่ใส่กราวเนี่ยมันจะไปหันหน้าทางนู้นนะครับตรงนิ้วชี้ผมเห็นไหมฮะเวลาเราเสียบเนี่ย มันก็จะค้ำหัวกัน มันจะค้ำหัวกันเสียบไม่ได้นะครับเพราะว่าความใหญ่ของหัวปลั๊กนะครับแต่พอเราเปลี่ยนเป็นเต้ารับแบบนี้ปั๊บเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียบแล้วเป็นไง เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ง่ายได้ ใช้ได้ทั้งสองหัวเลยเพราะงั้นอยู่ที่การเลือกเต้ารับให้ดีและเต้ารับตัวนี้ ถ้าเกิดใครกดลิงก์ของผมที่ผมลงไว้ให้นะครับ เขาจะมีให้เลือกนะครับแบบมีม่านไม่มีม่าน เต้ารับเสียบแนวตั้งแนวนอนเลือกดีๆนะอันนี้คือเสียบแนวตั้งนะครับ แบบเก่านี่คือแนวนอนนะครับแนวนอนถ้าหัวใหญ่จะค้ำกันถ้าเสียบแนวตั้งแบบนี้ จะไม่ค้ำกันเสียบได้ทั้งสองช่อง นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเตือนก่อนที่จะซื้อ มันจะมีแบบมีม่านและไม่มีม่านม่านคืออะไร ไม่ใช่ม่านรูด ไม่ใช่ม่านรูด ม่านก็คือนี่ ตัวเก่าผมเห็นข้างในไหมฮะมันจะมีอะไรกั้นอยู่เห็นไหมฮะขาวๆเนี่ย อันนี้คือม่านเขาทำไว้เพื่ออะไรเพื่อที่ป้องกัน บ้านไหนมีเด็กเล็ก นะครับกันจะเอาอะไรเข้าไปแหย่มันจะมีม่าน แต่ตัวมีม่านมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเสียง่าย ตัวม่านข้างในเนี่ยมันหักง่าย เพราะงั้นเลือกซื้อให้ดีอันนี้ผมใช้แบบไม่มีม่านนะครับไม่มีไอ้พลาสติก ค้ำอยู่ตรงนี้ ตรงรูนี้เห็นไหมฮะ ลองไปเลือกซื้อกันได้วิธีเปลี่ยนไม่ยากแต่ safety first นะครับ L คือสายมีไฟ ต้องเช็คก่อนนะครับ N คือนิวตรอนไม่มีไฟนะฮะ กราวก็เสียบมันจะเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับ เสาอากาศทีวีรุ่นเก่าๆนะฮะเป็นขีดๆแล้วก็มีเส้นอย่างนี้นะฮะ ดูดีๆ งานไฟไม่ได้ยาก มีความปลอดภัยในการทำงานด้วย แล้วก็มี skill ด้วยนะครับ ส่วน คลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆ รอติดตามชมกันด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน และถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ ใครมีข้อสงสัยจะถามอยากรู้ว่าเรื่องอะไร คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ